สองตัวโต๊ดสามจุดแปดครับ
ถึงหน้าใครคนหนึ่ง ฉันจึงนอนไม่ค่อยหลับ
ตานี่นะครับผมโต๊ดหาซี่กับหาซี่ได้เลยนะครับ
ระแวง
นี่นะครับผม
ฉันกลัวใจเธอเป็นอื่น
โต๊ดสี่เอียวครับโต๊ดสี่เอียวกักสี่ต่ำ อ่ากักสี่ต่ำเจ้าครับอันนี้เป็นสองเม็ดโต๊ดนะครับผมลูกขนาด สามจุดแปด เนาะ
เพราะรักจึงมา
อืม
คิดถึงจึง
ตานี้ครับโต๊ดต่ำเอียวเต็งหกกากหกเอียวนะครับผมกากหกต่ำเต็มอัลบั้มเลยนะครับผม นี่นะครับสองเม็ดโต๊ดนะครับผม อ่ามาลองเบิ้งนะครับเม็ดเดียวนะครับผม อ่าสิส่งเพิ่นตอนบายๆนะครับผมนัดไว้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นเม็ดเดียวเนาะ นี่นะครับเต้นดีนะครับผมสอง